ที่หมู่บ้านแห่งหนึ่ง มีผีกินคนกำลังออกอาละวาดอย่างหนัก และหมอผีอ่ำก็ได้รับการร้องขอให้เข้ามาช่วยเหลือ ซึ่งในตอนนี้หมอผีอ่ำก็กำลังไล่ล่าผีตนนั้นอย่างไม่ลดละ โดยที่มีอ้วนลูกศิษย์ที่อยู่ด้วยกันมาเนิ่นนานตั้งแต่สมัยหมอผีอ่ำยังคงเป็นเพียงแค่ชายหนุ่ม แม้จะอายุมากแล้วแต่หมอผีอ่ำก็ยังคงมีฝีเท้าที่เร็วไม่แพ้กับคนหนุ่ม และเมื่อใกล้จะถึงระยะประชิด ศักดิ์ชายชาวบ้านในหมู่บ้านที่อาสามาช่วยหมอผีอ่ำจับผีเข้ามาสมทบพร้อมกับลูกซองคู่ใจ
ปะทุปะทะปะทังปะทายมะลังมะลายโอมสุ ยิงเลย
มนต์คาถาคุณไสยของหมอผีอ่ำประกอบเข้ากับกระสุนจากปืนลูกซองที่ธรรมดาของศักดิ์ก็กลายเป็นกระสุนอาคมที่สามารถปราบผีที่แกร่งเกินเหนือมนุษย์ได้กระสุนอาคมที่เพิ่งปลุกเสกนั้นพุ่งเข้าไปที่ท้ายทอยของผีกินคนก่อนจะแน่นิ่งไป โนเนมให้เสียงภาษาไทย การอยากจะเป็นหมอผี ไม่ใช่ว่าใครก็นึกอยากจะเป็นได้แม้จะเรียนรู้ไสยศาสตร์มาเนิ่นนาน หรือคลุกคลีเห็นวิญญาณ ก็จะเข้าใจวิถีและแบบแผนของการเป็นผู้นำวิชาไสยศาสตร์เข้าไปช่วยเหลือหรือจัดการควบคุม ไม่ให้บางสิ่งที่เรียกกันว่าผีหลอกหลอนหรืออาละวาดได้ เหมือนกับเรื่องราวในวันนี้ ก่อนชมคลิปนี้ขอคนละหนึ่งไลค์และกดติดตามกันด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ทีมงานดินแดนสนธยา หมอผีอ่ำอ้วนและศักดิ์ได้เดินทางกลับมาที่หมู่บ้าน ซึ่งมีผู้ใหญ่วัน ที่เป็นพ่อของศักดิ์กับชาวบ้านรอคอยการกลับมาของทั้งสามคนอยู่ โอ้แม่ โชคดีโชคดีจริงๆที่กลับกันมาอย่างปลอดภัย
หลังจากวันนี้ไป ที่หมู่บ้านก็คงจะสงบแล้วละ
หมอผีอ่ำเนี่ยเก่งมากจริงๆนะพ่อ ฉันละนับถือสุดๆเลย
เอ็งนี่ก็นะเพลาๆลงหน่อยเรื่องความบ้าเนี่ย ขอโทษจริงๆนะพ่อหมอ ถ้าไอ้ลูกชายของฉันทำให้รำคาญใจไปบ้าง และขอบคุณจริงๆที่มาช่วยหมู่บ้านของเรา
ไม่เป็นไร เป็นหน้าที่ที่ต้องช่วยเหลือกันอยู่แล้ว ลูกชายผู้ใหญ่เองก็ช่วยเหลือได้มากเลยนะ
พ่อหมอกับลูกศิษย์พักผ่อนกันเสียเถอะครับ ข้าวปลาอาหารชาวบ้านเขาเตรียมให้แล้ว เช้าวันต่อมา เมื่อได้พักผ่อนและพร้อมที่จะเดินทางแล้วหมอผีอ่ำและลูกศิษย์ก็ได้เตรียมตัวออกเดินทางกันตั้งแต่เช้าจากนั้นก็ได้เจอกับศักดิ์และผู้ใหญ่ เหตุที่ศักดิ์และผู้ใหญ่วันมายืนรอหมอผีอ่ำนั้นก็เพราะศักดิ์ที่รู้สึกศรัทธาและเชื่อมั่นในตัวของหมอผีอ่ำ อยากจะฝากตัวเป็นลูกศิษย์ของหมอผีอ่ำ ผู้ใหญ่วันคนเป็นพ่อที่ไม่เคยเห็นลูกชายเพียงคนเดียวของตัวเองจริงจังกับเรื่องไหนเท่ากับเรื่องนี้ก็เห็นดีเห็นงามด้วย และสนับสนุนให้ลูกชายได้ทำอะไรจริงจังสักอย่าง ถึงแม้สิ่งนั้นจะไม่ใช่สิ่งที่ใครๆอยากจะเป็นก็ตามเออคือพ่อหมอจ๋า ฉันอยากจะฝากลูกชายฉันสักคนน่ะ ไม่ต้องรีบก็ได้ แค่ขอให้มันได้ทำอะไรสักอย่างที่เป็นประโยชน์ เหมือนที่ผ่านมาที่ได้เจอกับพ่อหมอก็พอ
ถ้าหากจะติดตามมาก็ไม่ได้ขัดข้องอะไรหรอก
แปลว่าฉันก็ไปได้สินะพ่อ งั้นฉันลาละจ้ะพ่อ
เออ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 รีบไป รีบไปเลยรีบไปเถอะลูกพ่อมีอะไรเองก็กลับมาหาพ่อนะ หมอผีอ่ำลูกศิษย์อ้วนและศักดิ์ได้ออกเดินทางลัดเลาะผ่านป่าที่จะไปยังอีกสถานที่หนึ่งซึ่งเป็นจุดหมายต่อไปของหมอผีอ่ำเรื่อยๆก่อนที่ทั้งสามคนจะหยุดพักกันในช่วงบ่ายและกินอาหารที่ผู้ใหญ่วัน ได้ขอให้ภรรยาหรือแม่ของศักดิ์ช่วยเตรียมให้ อีกทั้งเมื่อดูภายในกระเป๋าก็ยังมีของอีกมากมายที่เตรียมมาให้กับศักดิ์ด้วย
อ้วนเอ้ย เดี๋ยวเราพักแรมกันตรงนี้นี่แหละ เหนื่อยกันมาหลายวันแล้ว พักผ่อนกันเร็วสักหน่อยอีกสักวันสองวันก็คงจะไม่เป็นอะไรหรอก
ได้ครับ งั้นเดี๋ยวผมไปหาฟืนมาไว้ก่อไฟนะครับ
กินข้าวให้เสร็จแล้วก็ค่อยไป ตอนนี้ยังบ่ายอ่อนๆอยู่ พาพ่อหนุ่มคนนี้ไปด้วยนะ
ครับผมหาได้ครับ ช่วยได้ทุกอย่างที่ท่านหมอบอกเลย
<laughs> เรียกลุงอำเถอะ
เออครับ ลุงอ่ำ
ยามราตรีกล้ำกลายเข้ามาหมอผีอ่ำลูกศิษย์อ้วนและศักดิ์พักผ่อนกันอย่างสบายใจท่ามกลางบรรยากาศของธรรมชาติที่เย็นสบายและเงียบสงบ หลังจากกินข้าวเย็นกันเสร็จแล้วหมอผีอ่ำ ก็นั่งทำสมาธิตามปกติแบบอย่างที่เคยทำส่วนลูกศิษย์อ้วนและศักดิ์ ก็ได้มีโอกาสนั่งพูดคุยกันอย่างจริงจังเป็นครั้งแรก
เอออ้วน อยู่กับท่านหมอเนี่ย ไม่ใช่ไม่ใช่ลุงอ่ำมานานแล้วเหรอ
อืม ถ้าให้นับจริงๆนะ ก็คงจะเกือบยี่สิบปีแล้ว
โอ้แปลว่าอยู่มาตั้งแต่ตอนเด็กๆเลยล่ะสิ
ใช่ ผมมาอยู่กับตาอ่ำมานานมากแล้ว อยู่มาตั้งแต่ตัวน้อยๆเลย
แต่ว่าดูเหมือนว่าอ้วนจะไม่ได้มีวิชาคุณไสยเหมือนกับลุงอ่ำเลยนะ
อ๋อ ผมไม่ได้อยากเป็นหมอผีนี่ครับ ตอนแรกอ่ะก็เคยคิดแบบพี่นั่นแหละ แต่พอได้รู้กฎของการเป็นหมอผีจากตาอ่ำแล้วเนี่ย ผมก็ รู้ตัวดีเลยว่าผมคงทำไม่ได้
กฎของการเป็นหมอผีเหรอ มันคือกฎอะไรล่ะ
เป็นยังไงบ้างล่ะพ่อหนุ่ม ปกติถ้าฟ้ามืดแบบนี้ ก็คงจะเข้าไปอยู่ในที่ปลอดภัย อย่างเช่นพวกบ้านพักอุ่นๆใช่ไหมล่ะ แต่ว่าอยู่กลางป่าแบบนี้เนี่ย ไม่มีที่แม้แต่จะหลบลมฝนหรอกนะ
ก็เคยเข้าไปนอนป่าอยู่บ้างครับ แต่ก็นอนในเต็นท์ไม่เคยต้องนอนกลางแจ้งแบบนี้เท่าไหร่ เรื่องร้อนหนาวเย็นอะไรเนี่ยผมสบายมากครับ แต่เรื่องอย่างอื่น
อืม ดีนะที่ร้อนก็ทน หนาวก็อด หรือแม้แต่เย็นก็อยู่ได้ ถ้าอย่างนั้นเรื่องที่อยากจะเป็นผู้มีอาคมเนี่ย รู้หรือเปล่าว่ามันมีกฎอย่างไร
เออ ก็ เมื่อกี้อ้วนก็พอจะมาบอกแจ้งบ้างแล้ว ว่าแต่ถ้าผมถามออกไป ลุงอ่ำจะบอกไหมครับ
ว่ามาสิ
ลุงอ่ำฝึกวิชาจากไหน แล้วก็เป็นหมอผีได้ยังไงครับ
เฮ้ย พี่ถามตรงๆงี้เลยเหรอ
อืมอืมถ้าอยากรู้ก็คงต้องเล่าให้ฟังสินะ
เมื่อยี่สิบกว่าปีก่อน อ่ำหรือหมอผีอ่ำในวัยหนุ่ม ได้ประสบอุบัติเหตุที่ร้ายแรงที่สุดในชีวิต ซึ่งฆ่าชีวิตของหญิงสาวที่เขารัก และความตายนั้นก็ได้หมายเหมือนที่จะเอาชีวิตของเขาไปด้วย แต่ในช่วงที่ความเป็นความตายเท่ากันนั้น ร่างของเทวดาก็ปรากฏขึ้นต่อหน้าของเขา อย่างน่าเหลือเชื่อ แต่เพียงเสี้ยววินาที ยมบาลก็ปรากฏกายขึ้นมาเช่นกัน แต่เพราะมีเหตุบางอย่าง ที่เหมือนจะผิดไปจากสิ่งที่ควรจะเป็น จึงเกิดการถกเถียงกันระหว่างเทวดาและยมบาล ก่อนที่ร่างของยมบาลนั้น จะเลือนหายไปพร้อมกับวิญญาณของหญิงสาวที่เขารัก และเหลือเพียงเทวดาที่กำลังล่องลอยเข้ามาหาเขาอย่างช้าๆ ก่อนจะส่งยิ้มให้อย่างเป็นมิตร เมื่อความตายอนุญาตให้อยู่ต่อ และได้รับคำสอนสั่งบางอย่างจากเทวดาที่ช่วยมอบชีวิตใหม่ให้ อ่ำก็ได้เข้ามาบำเพ็ญเพียรตนในวัดเล็กๆที่ห่างไกลจากโลกที่วุ่นวาย ซึ่งนั่นก็เป็นจุดเริ่มต้นของผู้มีวิชาอาคมที่คอยช่วยเหลือปกป้องผู้ที่ต้องการความช่วยเหลือและเดือดร้อนจากเหล่าผีวิญญาณ นี่ก็ย่างเข้าสู่เดือนที่สามแล้ว สุขภาพร่างกายของโยมก็ดีขึ้นมากแล้วใช่ไหม
เออครับ ตอนนี้ทั้งจิตใจและก็ร่างกาย ดีขึ้นมากแล้วครับ หลวงพ่อมีอะไรอยากให้ผมช่วยหรือเปล่า
ไม่มีหรอก เพราะคนที่อยากให้ช่วย ไม่ใช่อาตมา
เออ ครับ
คำพูดของหลวงพ่อทำให้อ่ำรู้ดีว่าหลวงพ่อนั้นกำลังหมายถึงอะไร และเมื่อตัดสินใจแล้วอ่ำก็ได้เดินทางไปอย่างไม่รู้ทิศรู้ทาง หรือรู้จุดหมายใดๆ ตลอดเจ็ดวันเจ็ดคืนที่อยู่กลางป่า อ่ำเจอทั้งสัตว์ร้ายที่หมายจะเอาชีวิตของเขาตามวัฏจักรที่เป็นไป ความหวาดกลัวของจิตใจที่กำเนิดขึ้นอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ และเขาจำเป็นต้องอดกลั้น ตลอดจนความมืดมิดที่แฝงเร้นแอบซ่อนเหล่าพูดผีวิญญาณ ที่ต้องการจะหลอกหลอนอ่ำแต่สุดท้ายด้วยสิ่งที่บำเพ็ญเพียรมาเนิ่นนาน สิ่งเหล่านั้นก็ไม่อาจทำอะไรเขาได้เลย เมื่อได้บำเพ็ญเพียรตนและรู้แจ้งในบางสิ่งวิชาอาคมมนต์คุณไสยที่ร่ำเรียนด้วยตนเองจากผืนป่าและเบื้องฟ้า ก็ถึงเวลาที่อ่ำหรือหมอผีอ่ำได้ออกเดินทางเพื่อช่วยเหลือผู้คนตามเจตนารมณ์ที่ตั้งเอาไว้ตั้งแต่ที่ได้บำเพ็ญเพียรตน ไปกันเถอะลูกอยู่ไม่ได้แล้ว
พ่อ พ่อ แม่ล่ะ
เราต้องหนีก่อนลูก เมื่อหมอผีอ่ำได้เห็นว่าชายหนุ่มในหมู่บ้านนั้นพยายามอุ้มลูกวิ่งหนีบางสิ่งที่ชั่วร้ายออกมาจากบ้านของตนเอง หมอผีอ่ำก็รีบเข้าไปช่วยในทันที หญิงสาววัยกลางคนดูเหมือนไม่ใช่คน หมอผีอ่ำจึงได้ใช้อาคมสะกดให้เธอหลับไป แต่ผีร้ายก็รวดเร็วว่องไวและมากด้วยฤทธิ์ มันออกจากร่างของคนเป็นแม่ไปสิงสู่ที่ชายผู้เป็นพ่อก่อนจะใช้ร่างนั้นอาปากกว้างอย่างผิดมนุษย์เตรียมที่จะกินเด็กน้อยที่อยู่ในอ้อมกอด แต่หมอผีอ่ำในวัยหนุ่มก็ว่องไวไม่แพ้กันก่อนจะดึงเอาเด็กมาอุ้มไว้เองอย่างปลอดภัย หมอผีอ่ำปล่อยเด็กลงและบอกให้รีบวิ่งหนีไปหาที่ปลอดภัยก่อนที่หมอผีอ่ำจะรีบวิ่งตามชายที่โดนสิงไปอย่างรวดเร็ว หมอผีอ่ำวิ่งตามชายที่โดนสิงตามเส้นทางของหมู่บ้านไปเรื่อยๆจนไปสมทบเจอกับจ่องและเวียงก่อนที่ทั้งสามจะวิ่งมาจนสุดทางที่ท้ายหมู่บ้าน เจอกับชายที่โดนสิงก่อนหน้านี้นอนแน่นิ่งหมดสติ
เป็นอย่างนี้ซะทุกรอบเลย นี่แปลว่ามันคงจะมีอะไรสักอย่างผูกกับป่านี้ไว้แน่
นั่นสิ ยังไงก็รีบช่วยพี่เทิดก่อนเถอะ
ท่านทั้งสองเป็นคนเชิญเรามาใช่ไหม
ๆเออ จริงๆเราก็ไม่ได้จะพาหมอผีหรือใครมาหรอกนะแต่ว่า ได้ยินมาจากบางคนว่าพ่อหมอเก่งช่วยปราบได้นี่นะ แต่ยังดูหนุ่มอยู่เลยนี่เนาะ
ก่อนหน้านี้เราเคยช่วยมาแค่ไม่กี่คนเท่านั้นเอง
โอ้ยเอาเถอะเอาเถอะถ้าไม่ว่าอะไรอ่ะช่วยกันพยุงไอ้พี่เทิดหน่อยได้ไหม และเดี๋ยวระหว่างทางเนี่ยนะจะเล่าให้ฟังทุกอย่างเลย
หมอผีอ่ำ ได้รู้จักจ๋องและเวียงชาวบ้านที่ยังอยู่ในหมู่บ้านว่าผีร้ายที่แปลงร่างและเปลี่ยนหน้าไปเรื่อยๆออกอาละวาดได้เกือบเดือนแล้ว จนชาวบ้านล้มหายตายจากไปหลายคนและเมื่อเกิดเหตุการณ์แบบนั้นชาวบ้านคนอื่นๆก็พากันย้ายออกไป และทิ้งร้างบ้านเอาไว้หลายสิบหลังอย่างที่เห็นอยู่ในตอนนี้ หลังจากได้รู้เรื่องราวทุกอย่างหมอผีอ่ำจ๋องและเวียงก็ได้ออกตามล่าเพื่อที่จะกำจัดผีร้ายนั้นเช่นกัน ผีร้ายที่สิงสู่ชายในหมู่บ้านอีกคนกระโดดไปตามหลังคาบ้านที่เงียบร้าง ก่อนจะกระโดดเข้าใส่ตะข่ายสีทองที่เต็มไปด้วยอักขระ ตกลงมาอย่างเบื้องล่าง ได้รับบาดเจ็บด้วยความตกใจที่ไม่ได้คิดไว้ว่า ชาวบ้านที่โดนสิงจะได้รับบาดเจ็บทำให้หมอผีอ่ำรีบเข้าไปดูอาการของชาวบ้าน จนลืมไปชั่วขณะว่ากำลังทำอะไรอยู่ เสียงกรีดร้องของหญิงสาวดังขึ้นเตือนสติให้หมอผีอ่ำ
มัวทำอะไรอยู่เล่ารีบตามมันไปด้วยกันซิ
แต่ว่ามีคนต้องเจ็บตัวนะ คิดว่าควรจะหาทางที่มัน
ไม่มีวิธีอื่นแล้วถ้าพ่อหมอไม่ทำแล้วใครจะทำล่ะเร็วเข้า
จ๋องและเวียง ร้องเรียกให้หมอผีอ่ำรีบทำในสิ่งที่ต้องทำแต่หมอผีอ่ำก็เกิดความลังเลขึ้นมา เมื่อเห็นว่ามีคนต้องเจ็บในสิ่งที่เขาทำแม้จะลังเลแต่หมอผีอ่ำก็ยอมลุกขึ้นวิ่งรีบตามตัวหญิงสาวที่โดนสิงและจับตัวผีร้ายในร่างของมนุษย์เอาไว้ได้ แต่ด้วยเพราะไม่รู้ฤทธิ์ของผีร้ายอย่างแท้จริงทำให้มือที่จับโดนร่างของหญิงสาวที่โดนสิงบาดเจ็บราวกับมีอะไรมากรีดให้เป็นรอยลึกและมีเลือดสีแดงสดไหลออกมาถึงอย่างนั้นหมอผีอ่ำก็มีคาถาที่พอจะรั้งเอาไว้ได้หญิงสาวที่โดนสิงเตรียมจะหนีแต่ก็โดนมนต์คาถาหยุดไว้จนสงบแน่นิ่ง แต่ผีเปลี่ยนร่างและเปลี่ยนหน้า ก็ร้ายกาจ ไม่มีทีท่าว่าจะฤทธิ์น้อยลง มันกลับไปสิงชายอีกคนก่อนจะกระโดดคร่อมหมอผีอ่ำที่ไม่ทันระวังตัวและทำร้ายหมอผีอ่ำ จนมีรอยแผลเป็นรอยข่วนเต็มร่างกาย แต่เด็กชายคนหนึ่งก็เข้ามาช่วยหมอผีอ่ำเอาไว้ได้ ด้วยวิธีที่ไม่มีใครคาดคิด หมอผีอ่ำรีบลุกขึ้นและดึงเอาตัวเด็กชายมาปกป้องไว้ก่อนที่ชายที่โดนสิงจะกระโดดขึ้นมาอีกครั้งและจ้องมองไปที่หมอผีอ่ำอย่างอย่างเชิงจ๋องและเวียงเดินถือปืนเข้ามาจากทางด้านหลังและในขณะนั้นเองที่หมอผีอ่ำคิดอะไรได้บางอย่าง ร่างของจ๋องค่อยๆทรุดตัวลงกับพื้นอย่างช้าๆ ก่อนจะนอนแน่นิ่งจมกองเลือดลงไป รอยยิ้มค่อยๆปรากฏขึ้นบนใบหน้าของเวียง ก่อนจะหันปืนไปจ่อที่หมอผีอ่ำและเด็กชาย ชายที่โดนสิงชักกระตุกอย่างไม่มีสาเหตุ ก่อนจะทุรนทุรายและจากไป
อสัตว์นรกขัดกู ฮึ มื้อนี้แหละดูกูจะกินมึงทั้งร่างเลยนะ
แม้จะรู้ช้าไป แต่หมอผีอ่ำ ก็คิดหาทางแก้ไขได้ทันที เวียงที่เป็นคนแรกซึ่งนำพาผีเปลี่ยนร่างเปลี่ยนหน้าเข้ามาในหมู่บ้านและเป็นต้นเหตุของเรื่องทุกอย่าง ก็เปิดเผยตัวตนขึ้น หมอผีอ่ำก็รีบท่องคาถาเรียกตาข่ายศักดิ์สิทธิ์ออกมาพร้อมกับมีดอาคม พุ่งเข้าไปรัดร่างของผีร้ายก่อนที่หมอผีอ่ำจะรั้งเอาร่างของตัวเองเหวี่ยงพุ่งเข้าไปใช้มีดอาคมฝังที่อกของเวียง
โห บอกตรงๆเลยนะครับ สุดยอดมากๆ ผมยิ่งอยากจะเป็นหมอผีเลยครับ
อืม นั่นสินะ ถ้าอยากเป็นก็คงต้องลองดูสักครั้ง ดูสิว่าจะผ่านกฎข้อแรกได้ไหม
กฎหมายถึงป่าช้าเจ็ดโหงสี่ตายนั่นเหรอครับ
แน่ใจนะพี่ว่าอยากลองจริงๆอ่ะ
ให้เขาได้รู้ด้วยตัวเองเถอะ
ครับ ผมต้องลองด้วยตัวเองอยู่แล้วครับ
ป่าช้าเจ็ดโหงสี่ตาย ยังต้องเดินทางกันอีกไกล ถ้างั้นคืนนี้ ลาพักผ่อนให้เต็มที่ เพราะในเมื่อป่านั้นปรากฏขึ้นมา ก็คงจะหลีกเลี่ยงที่จะผ่านไปไม่ได้
ครับ
แม้จะรู้สึกหวั่นๆแต่ศักดิ์ก็เข้าไปพิสูจน์ตัวเองที่ป่าช้าเจ็ดโหง สี่ตาย อย่างที่หมอผีอ่ำบอกไว้จริงๆ แต่ถึงอย่างนั้นศักดิ์ก็ได้รับรู้แล้วว่าสิ่งที่หมอผีอ่ำเผชิญนั้น ไม่ใช่สิ่งที่ใครๆก็เผชิญผ่านไปได้ศักดิ์เองก็แทบที่จะเอาชีวิตไม่รอด เมื่อถูกหลอกหลอนจนสติกระเจิงไม่อาจจะควบคุมตัวเองได้อีกแล้ว หมอผีอ่ำที่รู้อยู่แก่ใจว่าไม่ว่าใครก็ไม่อาจจะผ่านกฎของการเป็นหมอผีในข้อนี้ไปได้อย่างง่ายดายก็ได้แต่เฝ้าดูอยู่ห่างๆแต่ก็ปล่อยเวลาให้เนิ่นนานมากพอที่จะทำให้ศักดิ์ได้เรียนรู้ถึงความน่ากลัวที่คนเป็นหมอผีหรือผู้มีวิชาอาคมต้องเผชิญ
เปิดเถิด เปิดปิด อย่าได้พาจิตเตลิด ปิดเถิด เปิดเตลิด ดึงเสียเถิด สติกลับมา
<laughs> โอ้ยผมคิดว่าผมจะตายแล้ว
ก็บอกแล้วว่าอย่าลองของแบบนี้
ขอบคุณขอบคุณที่ช่วยผมเอาไว้ครับขอบคุณมาก
เอาเถอะเอาเถอะสักวันก็ต้องได้เป็นอย่างที่อยากเป็น แต่จำเอาไว้อย่างหนึ่งนะ เมื่อล้ำเส้นเข้ามาสู่เส้นทางนี้แล้ว จะไม่มีวันได้กลับออกไป อย่างปกติชนแน่
ครับคือคือคือผมผมไม่เป็นหมอผีก็ได้แต่ว่าผมผมขอตามไปด้วยคนนะผมแค่อยากจะทำอะไรสักอย่างที่พอจะช่วยคนอื่นได้ครับ
ๆอืม นั่นแหละคือสิ่งที่สำคัญที่สุดนะ แต่ว่าตอนนี้ช่วยปล่อยก่อนเถอะนะ ลุงว่ามันชักจะกอดแน่นไปแล้ว
นั่นเด็กก่อนลุงอ่ำซะเป็นเด็กเลยนะพี่เนี่ย
<laughs> กอดข้าเป็นเด็กเลย <laughs> ให้ตายสิ
เป็นอย่างไรกันบ้างครับกับเรื่องราวที่มาของการเป็นหมอผี ของหมอผีอ่ำ ไม่ง่ายเลยใช่ไหมล่ะครับ แล้วมีผู้ชมท่านไหนอยากจะลองท้าพิสูจน์บ้างหรือเปล่ากับป่าช้าเจ็ดโหงสี่ตาย ที่ยากเกินจะผ่านให้รอดพ้นไปได้ หากจิตใจ ไม่เข้มแข็งมากพอ